แบบต่อเนื่องตั้งแต่ผ้าบาง กีฬาโปโลผ้าแพรงานผ้ายืดๆนะครับชุดชั้นในมาถึงกางเกงยีนมาถึง พี วี ซี แล้วก็มาถึงงานหนาๆเข็มก็ไม่ได้เปลี่ยนสวัสดีครับ Ladda Sewing Machine นะครับมาวันนี้เดี๋ยว เอา สั้นๆไปก่อนนะเดี๋ยวคลิปเต็มนะครับเดี๋ยวผมจัดเต็มให้อีกทีหนึ่ง อ่าเดี๋ยวผมมาลองทดสอบให้ดูนะครับนะ เพราะว่าทางต่างประเทศเขาเคลมมาว่าตัวนี้ลุยได้ทั้งงานผ้าบางๆนะครับ ไปจนถึงหนามากๆนะนะครับเดี๋ยวผมจะเย็บแบบต่อเนื่องโดยที่ไม่เปลี่ยนเข็มให้ดูนะแต่งานจริงเราก็ต้องเปลี่ยนนั่นแหละนะครับให้เหมาะกับผ้าชิ้นงานแต่ว่าตัวนี้ผมจะไม่เปลี่ยนนะตัวนี้เข็มมาเป็นเข็มเบอร์สิบสี่นะครับติดมากับจักรเลยนะอ่ะลองผ้าชีฟองให้ดูนะครับ ผมอัดเต็ม speed เลยนะนะครับ เย็บผ้าชิ้นเดียวนะบางๆนะครับ นะ อ่ะต่อมานะครับนี่ เสื้อกีฬานะครับเสื้อยืดเสื้อพิมพ์ลายนะนะครับ เสื้อยืดเสื้อพิมพ์ลายนะผม นะ นะ ลากยาวๆให้ดูเลยนะครับนี่ นะครับนี่ให้ดูนะครับนะไม่ย่นด้วยเห็นไหมนะครับนี่ อ่ะต่อมา อ่ะงานโปโลกันบ้างนะครับนี่พวกเสื้อโปโลนะ นะผมลากยาวๆเลยนะครับ นะขึ้นตะเข็บหนาๆอย่างนี้กี่ชั้นเนี่ยหนึ่งสองสามหกนะครับนะ นะขึ้นหกไปเลยนะครับ อ่ะ มาดูผ้าแพรกันบ้างนะนี่ นะครับ นะ หาเศษผ้ามาเย็บให้นะครับนะ จะได้เห็นกันไปเลยว่าตัวเนี้ยที่เขาเคลมมาจากทางต่างประเทศเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ลูกค้าไม่ต้องลองนะเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับนะเดี๋ยวผมลองให้นะครับนี่เห็นไหม ยังไงนะครับตัวนี้ยืดด้วยนะนะครับ นะ อ่ะ มา ผ้าปราบเซียนของผมบ้างนะนะครับนี่ จากตัวไหนไม่เจ๋งจริงผ่านผ้าตัวนี้ไม่ได้นะครับโดยปกติแล้วผ้าตัวนี้เขาจะไม่ได้ใช้จากเย็บเย็บอยู่แล้วนะตัวนี้เป็นงานพวกผ้าไว้สำหรับ เย็บชุดชั้นในนะนะครับนี่เห็นไหม ยืดมันทุกหน้านะครับนะยืดมันทุกหน้านะครับ ไม่เจ๋งจริงเย็บไม่ได้นะนะครับ นะ อ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูตรงกลางเลยนะครับนะ นะครับไปเลยนะ อ่ะเรามาให้ดูนะ นี่นะครับ นะไม่ย่นด้วยนะครับไม่กระโดดนะครับนะ นะครับมันจะกระโดดได้ยังไงนะครับของมันใหม่ <laughs> นะ อ่ะมา กางเกงยีนเลยนะนี่กระโดดไปกางเกงยีนเลยนะครับนี่จากผ้ายืดๆนะกระโดดไปกางเกงยีน ช่วงนี้คือตะเข็บนะ ไปสบายๆนะครับได้ไม่ขาดเลยเห็นไหมนะครับเอากางเกงยีนเสร็จไปไหนต่อนะครับนี่มา หนัง พี วี ซี นะครับนี่ไปเลยครับนี่ ติด อ่ะนะครับ ผมขึ้นนานาให้ดูตัวนี้กี่ชั้นเนี่ยตัดให้ดูเลยเดี๋ยวนับให้ดูนะ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก กับตัวนี้ก็แปดนะครับแปดชั้นนะ พี วี ซี แปดชั้นนะครับ ควันขึ้นเลย <laughs> นะครับโหดไปนะเอาลองไหมนะครับ <laughs> นะ คือมันไม่ได้เหมาะกับเย็บงานหนาๆพวกนี้นะเพียงแต่ว่าผมเทสสาธิตให้พี่ๆได้รับชมกันว่า เนี่ยตั้งแต่ผ้าบางยันผ้าหนานะครับ เย็บแล้วเป็นยังไงบ้างนะ นะครับ ให้พี่ๆได้เห็นเลยนะ นะครับนี่ควันขึ้นเลยเป็นไงนะครับ นั่นไง นะ นะครับ ตั้งแต่ ผ้าบางนะครับนี่หรืองานหนาก็นั่นแหละอันนี้นะตัวนี้นะแปดชั้นเนี่ยผมเย็บย้ำนะครับนะเดินหน้าถอยหลังไม่ขาดนะครับ นะ ยีนนะครับนี่ขึ้นตะเข็บนี่ตะเข็บปลายขาอย่างนี้ครับนะ ไม่ขาดนะครับนะ ไม่กระโดดไม่ขาดนี่ผ้ายืดนะนะครับนี่ นะครับเห็นไหม นี่ผ้าลื่นๆนะครับผ้าแพรนะครับผ้าแพร นะนี่ผ้าลื่นๆพวกนี้นะครับนี่ให้ดูฝีเข็มกันเลยนะ นี่ งานโปโลนะนะครับเสื้อโปโลนะตรงนี้นะครับเสื้อพิมพ์ลายนะนี่นะครับนี่เสื้อพิมพ์ลายนะครับ แล้วนี่อะไรผ้าชีฟอง เย็บผ้าชั้นเดียวนะนะครับไม่ได้เย็บหลายชั้นนะ นี่ผมเย็บชั้นเดียวนะครับนะ ครับผ้าบางขนาดนี้ก็ต้องเปลี่ยนใช้เข็มเบอร์สิบเอ็ด นะครับแต่นี่เป็นเบอร์สิบสี่นะเทสให้พี่ๆดู ดูเฉยๆนะครับว่า เย็บแบบต่อเนื่องตั้งแต่ผ้าบาง กีฬาโปโล ผ้าแพร แบบ ผ้าเขาเรียกอะไรผ้าอะไรเนี่ย พวกงานผ้ายืดๆนะครับชุดชั้นในนี่นะนะครับนี่นะ มาถึงกางเกงยีนนะครับมาถึง พี วี ซี แล้วก็มาถึง งานหนาๆนะครับ เข็มก็ไม่ได้เปลี่ยนสมชื่อครับอย่างที่เขาเคลมมาจากต่างประเทศจริงนะ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Jack A C C ผมเทสให้พี่ๆได้เห็นแล้วนะครับนะก่อนหน้านี้ผมไม่เชื่อทางต่างประเทศนะยังไงผมก็ต้องจับมาเทสทดสอบให้ได้ดูกับตาผมก่อนว่า มันทำได้อย่างที่เขา คุยไว้หรือเปล่านะครับวันนี้ผมมาทำให้พี่ๆได้เห็นแล้วนะครับ